ถูกับเข็มเมื่อกี้นี้ คราวนี้พอได้ขนาดความกว้างแล้วทำยังไงก็จะเหลือตรงที่สูงขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ แล้วป้าก็จะถักลงมาตรงนี้ คราวนี้ให้มันหักมุมนิดนึงนะคะ ตรงเนี้ยให้มันหักมุมนิดนึง ป้าก็จะใช้วิธี แทงตรงนี้นะคะ แทงเส้นหลังของโซ่ เห็นไหมโซ่ด้านบนเนี่ยมันจะมีเส้นหน้าเส้นหลังเนี่ยแทงลงไปตรงกลางเลยเกี่ยวเอาแต่เอาแต่เฉพาะเส้นหลังนี่นะคะ รอบเดียวเพื่อให้ให้หมวกอ่ะมันมีมีลายมีขอบหักลงแบบนี้ ถ้าเราจะถัก X ไปเลยแบบนี้สองคือแทงปกติไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่หมวกมันจะไม่มีสันตรงนี้เนี่ยไม่มีสันตรงนี้แล้วมันก็จะค่อยๆโค้งลงอะค่ะ แถวที่สองแถวที่สามมันถึงจะโค้งลง แต่พอทำแบบเนี้ยมันจะหักเหมือนกับมันหักลงง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยมันก็จะหักลงไปอย่างนี้เลย มันจะมีลายอยู่ด้านบน ก็จะทำแบบนี้ไปแถวเดียวนะคะ แล้วตัว X เนี่ยเราก็จะไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดแล้วนะ ก็คือได้ความกว้างเท่านี้แล้ว เราก็แค่ถัก X ไปเรื่อยๆให้มันตรงลงมานะคะ ถ้าถักมาได้ครบรอบแล้วนะคะ นี่หลักสุดท้ายตรงนี้ คราวนี้ป้าก็จะแทงสองเส้นเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็แทงสองเส้นไปเลย นี่ ก็จะ X ไปจนได้ความยาวของตัวหมวกนะคะ ตรงนี้ก็สิบสี่แถวค่ะ ป้าก็จะ X X ไปอีกสิบสี่แถวค่ะ ส่วนใครที่อยากได้ตัวหมวกแบบสั้นๆ ก็ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองแถวเนี่ยนะคะ ก็ได้พอดี มันก็จะใส่แค่พอเกาะเกาะหัว แล้วจากนั้นก็ทำปีกบานๆ มันก็จะมีหมวกแบบ แบบเต็มตัวครึ่งตัวอะไรเหมือน เหมือนกางเกงในเลย <laughs> หมวกก็จะมีหมวกแบบเต็มใบครึ่งใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แปะแปะหัวอยู่ด้านบนนิดนึง ปิดลงมาถึงหน้าผาก ปิดลงมาถึงตาเลยก็มีอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้มันจะไม่ยากแล้วนะ เราก็แค่ถัก X ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเนี่ยค่อยๆงอขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมันก็จะตั้งขึ้นมาเลยค่ะ ป้าก็จะถักไปอีกสิบสี่แถวค่ะ ก็ถักมาได้สิบสี่แถวแล้วนะคะ ตอนแรกก็นั่งถัก ไปไปมาๆก็นอนถัก <laughs> เป็นไปมาๆก็หลับ <laughs> ตื่นมาอีกทีก็ต่อต่ออีกหน่อยนึงอ่ะได้ครบพอดี นี่นะคะ ก็จะถึงตรงที่เราทำตำหนิไว้เห็นไหม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ แถวแล้ว คราวนี้ก็จะขึ้นช่วงที่บานนะคะ เนี่ย จะบานออกแบบนี้ บานไม่เยอะ แล้วก็บานไม่น้อย บานออกเป็น เป็น เก้าสิบ องศา ตั้งออกมาอย่างนี้เฉยๆ ถ้าบานเยอะมันจะเป็นแบบเพิ่มแล้วมีหยักด้วยเป็นคลื่น แต่ถ้าบานน้อยก็เป็นเฉียง สี่สิบห้า องศาลงไป อันนี้จะบาน เก้าสิบ องศานะคะ เนี่ยลายเนี้ย ดูวิธีทำมันเหมือนง่าย มันก็ง่ายแหละ คือถักไปเรื่อยๆ มันง่ายด้วยลายนะมันง่าย แต่ว่ามันนานนะคะ ใบหนึ่งเนี่ย เริ่มจากตรงนี้ดูคิดดูสิป้าจนหลับ <laughs> มันนานหลายชั่วโมง เพราะฉะนั้นเวลาเรารับงาน ก็ต้องดูปริมาณเนื้องานด้วยนะ ถ้ามันเยอะก็อย่ารับถูกมาก มันเหนื่อยนะคะ เสร็จแล้วเวลาบานตรงปลายเนี่ย ป้าพยายามคิดวิธีให้มันง่ายที่สุดแล้วก็จำง่ายที่สุด สุดๆมากๆเลยช่วงบาน ก็คือ ช่วงบาน สิบ F สิบ X สิบ เอ็กซ์ วี ค่ะ ตัวเดียวจบเลย สิบ เอ็กซ์ วี ถ้าบานแบบแบบแพทเทิร์นเก่าๆที่ป้าเคยทำก็ได้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่นั้นป้าจะบานบานแถวหนึ่งแล้วอีกสองแถวทำ X แล้วก็บานอีกแถวหนึ่งแล้วสองแถวทำ X แบบนั้นก็ได้ แต่อันนี้จะเรานับไปเลยเนี่ย พอเริ่มจากตรงที่เราจบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอได้ สิบ x แล้วก็ V ครั้งหนึ่ง ลง x สองครั้งบนหลักเดียวกัน ไหมมากเกิน อ๋อ ไหมมัน ไหมมันเส้น เส้นใหญ่กว่ากันนิดนึง x สองครั้งบนหลักเดียวกันก็จะเป็น v เสร็จแล้วก็ x ไปนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ x เสร็จแล้ว หลักต่อไปก็เป็น v นี่ ก็จะนับอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนมาครบรอบ สิบ x v สิบ x v ไปเรื่อยๆ ถักมาครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ เนี่ย ตรงนี้คือ v แล้วก็นับมา สิบ สอง สี่ หก แปด สิบ เนี่ย สิบ x แล้วก็ v ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นเห็นไหมคะ นี่ ที่เรากัดเข็มกัดไว้ จุดเริ่มต้น เสร็จแล้วพอได้ครบหนึ่งรอบแล้วใช่ไหมคะ ปกติถ้าเราเพิ่ม เราก็จะมาเพิ่ม v ไว้เนี่ย ที่เราเพิ่มด้านบนนี้ใช่ไหมคะ เรามาเพิ่ม v ไว้ตรง x ที่สองข้างหลังใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเพิ่มแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าหมวกอะตรงปลายมันจะเป็นแปดแฉก จะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย เป็นเหลี่ยมๆนิดๆเนี่ย ถ้าเราเพิ่ม v ที่เดียวกันนะคะ มันก็จะเป็นเนี่ย ที่เราเพิ่ม v ขึ้นไปที่เดียวกัน มันก็จะเป็นแฉก เป็นแฉกนิดนึง ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ป้าจะทำให้มันกลมๆนะคะ ให้มันขยายออกมาแบบกลมๆแบบนี้เลย ตรงปลายเนี่ยจะกลมๆโค้งๆแบบนี้ไม่มีแฉกนะคะ เพราะฉะนั้น ป้าจะย้าย v หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า x แล้วก็ หนึ่ง v ค่ะ นับจากตรงนี้นะคะ อันนี้พอจบแถวแล้วใช่ไหม ก็ขึ้นต้นมา x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า x แล้วก็ หนึ่ง v เพื่อให้ v อ่ะมันสลับวางกัน นี่นะคะ พอเรานับถักต่อไปใช่ไหม ถักต่อมาเลยนะคะ ข้าม v ตรงนี้มาเลยนะคะ ถักมาแล้วเริ่มนับจาก v พอ v เสร็จแล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ v ไว้หลักที่หก ให้ v มันไม่อยู่ตรงกัน ปกติเราจะ v ไว้ตรงนี้ใช่ไหม เราย้าย v ย้ายมาไว้ตรงนี้ ย้ายมาครึ่งหนึ่งให้มันสลับวางกัน ปีกของหมวกมันก็จะบานออกเป็นโค้งๆนะคะ มันก็จะไม่เป็นแปดเหลี่ยม นอกนั้นหลักอื่นนอกนั้นก็เป็น x ไปเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่เราจะเพิ่มทุกแถวนะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆ เนี่ยผ่าน v มาแล้วนะ ลง x ธรรมดานะคะ ไม่ได้เพิ่มเนี่ย ไม่ได้เพิ่มตรงนี้นะ ลง x ธรรมดาเลย ลงมาแล้วพอผ่าน v มาปุ๊บก็เริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า x เสร็จก็ หนึ่ง v นี่ เสร็จแล้วก็ถัก x ไปเหมือนเดิม จนผ่าน x ผ่าน v นี้ไป แล้วก็เริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า x แล้วก็ใส่ v ไว้ตรงกลาง v มันก็จะสลับกัน เห็นไหมคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆบานออกนะคะ แถวที่สอง แถวที่สาม มันก็จะค่อยๆบานออกเหมือน เหมือนใบนี้เลยค่ะ เนี่ยมันจะค่อยๆหักออกตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่แถวนี้อยู่เนี่ย แถวที่เริ่มบาน ยังไม่เห็นว่าหมวกบานมากนะ มันจะค่อยๆออกมา เพราะว่าแถวมันสั้นมากเลยนะคะ แถว X เนี่ย หมวกลาย X เนี่ย เป็นลายที่ถักง่าย แต่ว่าถักแล้วเสร็จช้าค่ะ กว่าจะเสร็จ เพราะแถวมันสั้นมาก ถึง V แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เสร็จ ก็ V V เสร็จก็ถัก X ไปค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวป้าจะทำไปสักพักก่อนนะคะ ป้าก็ถักมาได้ สามสี่ แถวแล้วนะคะ เนี่ย ห้า x พอ พอผ่าน V มาแล้วเห็นไหม พอผ่าน V แถวข้างล่าง ป้าก็ถักไป ห้า x แล้วก็ หนึ่ง V คราวนี้ พอไปแถว พอปริมาณแถวมันเยอะขึ้นช่วง ช่วง V เนี่ย มันจะห่างกันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย อย่างอันนี้เรา ห้า x V แล้วใช่ไหม ต้องถักไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คือแทนที่มันจะอยู่ตรงกลาง มันจะไม่อยู่ตรงกลางแล้วนะ เพราะว่าเราเพิ่มทุกแถวไง เพิ่มไปทุกช่วงทุกช่วง คราวนี้เราจะเพิ่มตรงนี้ จาก ตรงนี้ ห้า x มาแล้วใช่ไหม ให้ผ่าน V นี้ไปก่อนนะคะ พอผ่าน V ไปจะเพิ่มเป็นหก เออ เป็นแปดนะคะ แปด x หนึ่ง V เดี๋ยวให้มันผ่าน V ตรงนี้ไปก่อนนะ ตรงนี้ V ใช่ไหม ผ่านมาเนี่ย เมื่อกี้เรา ห้า x แล้ว หนึ่ง V ใช่ไหมคะ คราวนี้เราเพิ่มเป็น แปด x เพราะว่าช่วงตรงนี้ ตอนรอบแรกช่วงตรงนี้มันแค่ สิบ สิบ x แต่ตอนนี้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ พอมาถึงแถวนี้ป้าจะถักไป แปด x แล้วก็ หนึ่ง v แปด x แล้วก็ หนึ่ง v คือเราไม่ต้องเอากลางเป๊ะๆหรอก แค่ให้ v มันสลับวางกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด x แล้วก็ หนึ่ง v แล้วก็ x ไปก็เหมือนเดิมค่ะ ก็แค่ ขยับ ตัว v ให้มันขยับมาอยู่ตรงกลางมากขึ้น หมวกมันจะได้ไม่เป็นเหลี่ยมๆ มันจะได้เป็นมนๆตรงปลายนี่นะคะ ถึง V แล้ว เราก็เริ่มนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด x แล้วก็ V ไว้ตรงนี้ นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้รอบ ตรงขอบหมวกเนี่ย ประมาณ แปดถึงเก้า แถวนะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด แถว ถ้าต้องการกว้างๆหน่อยก็ เก้า แถวอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ เกือบสามนิ้วค่ะ สองนิ้วกว่าๆ ป้าก็จะถักไปก่อน ถักมาได้ แปด แถวแล้วนะคะ นี่ เสร็จเหมือนจะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเหลือแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายป้าจะถัก X อย่างเดียวเก็บริมค่ะ ก็ไม่มีการเพิ่มแล้วนะ ก็จะเก็บริมตรงที่เราเพิ่มเพิ่มไว้เนี่ย ตรงนี้มันจะได้เนียนๆ มันจะได้ไม่เป็นหยักๆนะคะ เนี่ย ตรงที่เราเพิ่ม เพิ่ม V ไว้ มันจะได้เนียนๆ พอเราเก็บ เดี๋ยวนี่นะคะ เนี่ย พอเราเก็บ X ไปรอบๆ ตรงที่มันเนี่ย ที่มันเป็นรอย V มันก็จะหายไปนะคะ ก็จะเป็นเรียบๆเลย ก็เก็บ X ไปอีกหนึ่งรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ นี่มาถึงตรงจุดเริ่มต้นแล้ว คราวนี้เวลาจบงานนะคะ ดึงแถวสุดท้ายเนี่ย ป้าเปลี่ยนหัวเข็มแป๊บหนึ่ง จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็ดึงง่ายด้วย ดึงแถวสุดท้าย ดึงแน่นๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว แทงหลักต่อไป แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลยค่ะ นี่ แล้วก็ตัดไหมได้เลย ตัดไหมเสร็จดึงลงไป ที่รูเดิมนี่แหละนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ ก็จะเรียบ เสร็จแล้วตรงไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปเก็บไว้ข้างในตรงนี้นะคะ ตรง x เนี่ย ตรง x นี้นะคะ ก็จะได้หมวก นี่ ได้หมวกปีกบานที่โค้งโค้ง แล้วก็อันนี้บานได้ตามใจชอบเลยนะ ใครจะไม่ชอบไม่ชอบเท่านี้จะบานเยอะกว่านี้ก็ได้ หรือใครว่ามันบานเยอะไปบานน้อยๆก็ได้ แล้วตรงความยาวก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะคะ ตรงส่วนขยายก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกัน คราวนี้คนที่มีคำถามว่าถ้าหนูมีไหมแบบนี้ ไหมไม่เหมือนกับของป้าใช้ได้ไหมคะ ก็ใช้ได้นะคะ ตามแพทเทิร์นนี้เราก็ถักไปเลย ถ้าไหมเราเส้นเล็กมันก็ต้องถักหลายรอบกว่าของป้า ของป้าถักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแถวของเรา ถ้าเส้นเล็กอาจจะต้องถักถึง สิบสาม สิบสี่ แถวอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เพิ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็เพิ่ม V เข้าไปเหมือนเดิมเลย
มาดูไหมสอง
สองกลุ่มที่ใช้ไปนะคะ ก็จะเหลืออยู่นี้นะคะ เหลือ เหลืออยู่อย่างละครึ่ง อย่างละไม่ถึงครึ่งค่ะ รวมกันเนี่ยอาจจะได้ครึ่งหนึ่ง ก็แสดงว่าเราใช้ไปใจครึ่งใช่ไหมคะ ใจหนึ่งยี่สิบห้าบาท อีกครึ่งใจก็สิบสามบาท ยี่สิบห้ากับสิบสาม สามสิบแปดบาทใช่ไหมคะ ยี่สิบห้ากับสิบสาม สามสิบแปดบาท ก็หมวกใบนี้ก็ประมาณต้นทุนประมาณสามสิบแปดบาทค่ะ คราวนี้ เวลาตกแต่งก็จะมีแต่งด้วยดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าที่เขาขอมานี้เป็นตัวการ์ตูนยิ้มยิ้มนะคะ ซึ่งมันก็ง่ายๆ